นะครับผมข้างในก็เหลือครับผมแล้วก็
เป็นไงเค้ก
เหลืออีกนิดนึงนะครับผม
มีความรู้สึกยังไงจะได้บ้านสวยหรูอยู่แล้ว
ดีใจครับผม
ต่อไปก็คงจะแบบไม่ต้องนอนแบบเย็นเหมือนเดิมแล้วเนาะ
ครับท่านผู้ชม
ครับผม
เพราะว่าบ้านไม่มีฝามันจะเย็น
สวัสดี FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับผม นะ
ถ้าลมมันเข้านะ
ก็ งานของเราเนาะนี่นะฮะ FC
เค้กเคยนอนห้องนอนอะไรอยู่เนาะมันอุ่นได้เนาะ
ครับผม
อย่าบอกหน่อย ล่าสุดนะฮะพี่น้องของเรา เนาะมาชมผลงานของผมเนาะ ก็ว่าจะเอาให้มันแล้วเสร็จในวันนี้ มันไม่ฝืนตัวเองนะฮะ
นี่ FC มันเหลืออีกนิดเดียว
นี่ก็ใส่คิ้วไปนะ FC เนาะ
คือพรุ่งนี้เราปูตรงนี้มันสามารถทำงานตรงนี้ได้ไง
ใช่
คือมันไม่เกี่ยวกันพรุ่งนี้ขอแค่อย่าเดินไปเหยียบก็พอ
ไม่เกี่ยว ไม่เหยียบด้านนั้นเนาะ แต่ว่า
อันนั้นปิดประตูไว้เลยก็ได้เดี๋ยวเผื่อมีคนเดินเผลอเข้ามา
มีคนเข้ามาเหยียบเนาะ
อันนี้ก็เอาอะไรมากั้นไว้ก็ได้เผื่อมีคนเผลอคงไม่มีใครเหยียบหรอกมั้งอยู่กันแค่นี้
เป็นไง
นะครับ ครับผม
เป็นไงบ้าง
ดีใจ
ดีใจครับผมใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม
เวลาเพื่อนๆมาหาคงไม่อายใครแล้วทีนี้
อืม
ถ้าแต่ก่อนถ้าเกิดเพื่อนอยากจะมาเล่นด้วยเพื่อนยิ่งถ้ามีผู้สาวด้วยนี่
อืม
ไม่กล้ามาบ้านเลยเด้
ครับผม
เพราะว่าถ้ามีมุกหน้าออกไปสามารถมานั่งเล่นอยู่ตรงนี้ได้
ใช่มานั่งจิบกาแฟเบาๆฮะ
นั่งจิบกาแฟตรงนี้
ตรงนี้ถ้ามีมุกหน้าก็คือฝนตกอะไรก็จอดรถได้สบาย
ใช่ มุกหน้าบ้านเลยเนาะตรงนี้
สบายใช่มุกหน้า ถ้าเกิดไม่มีมุกหน้าโอ้ มัน ฝนมาก็เข้าเลยเนาะ
ใช่
สาดเข้าประตูเลยเนาะ
สาดเข้าประตูเลยแหละ
สาดเข้าหน้าต่างเลยเนาะถ้าเปิดไว้นะ
ตอนนี้เน็ตสบายนะฮะ
มีมุกหน้าโอ้ย
สวย
เพราะว่าตรงนี้มันโล่งพอดีไงมันเปิดมาเดี๋ยวลมอะไรมามันไม่มีมุกหน้ามันจะไอ้นี่อีก
ใช่
ถ้ามีมุกหน้าเนี่ยโอ้ย
นี่นะครับพี่น้อง
เนี่ย
งานของคุณลุงถนอมเนาะ
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยขึ้นไปทำมุก <coughs> เดี๋ยวก็เช็ดให้เนาะเขาข้างบนมันจะมีคราบ คราบมือเวลาเราจับมันจะเป็นคราบปูนคราบอะไรอยู่
ใช่
เราไปเช็ดออกหน่อยหนึ่งก็แจ๋วแล้ว
เอาผ้าใส่ไม้นะแล้วก็
ไม้มันจะได้ขึ้นโครงอยู่วิ่งเหล็กด้านบน
เช็ด เดี๋ยวค่อยเช็ด มาชุบน้ำเช็ด
วิ่งเหล็กด้านบนเหล็กสามนะมันจะได้ต่อให้มัน8 เมตร เท่ากันกับโครงด้านบน นะตรงนี้นี่มันจะลดลงมา มันจะลดลงมาเหมือนกันนี่แหละ
มุกหน้าก็เท่ากันกับอันนี้แหละ
ใช่มุกหน้าก็เท่ากันกับ ตัวบ้านใหญ่เนาะ นี่นะครับพี่น้อง
สวยเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ ให้น้องเค้กเก็บ เศษนี่แหละ กระสอบปูนอะไร
เศษกระสอบปูน
พวกเศษนี่แหละกระเบื้องกระเบ้งอะไรนี่แหละ เอาไปเก็บไว้ทางอื่นก่อนแล้วก็ทำความสะอาดหน้าบ้านให้มันเรียบร้อยนะ เพราะว่าไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะได้ขึ้นโครง มุกเดือนหน้านะครับ
ใช่
เพราะว่า
อาจจะ ครึ่งวัน ช่วงกินข้าวเที่ยงอาจจะใช่
ผมนะ น่าจะช่วงเช้าเนาะก็น่าจะทำการปูกระเบื้องเสร็จนะฮะก็เหลืออยู่แถวเดียว นะฮะเอาเศษมาใส่นะครับผม
ไม่เยอะเนาะ โอ้สวยดีเนาะ
อืม
ผมเห็นแล้วแจ๋วดี นี่ยังไม่ยาแนวนะ FC ถ้าเกิดยาแนวนี่คืออุ้ยสวยกว่านี้อีก
ใช่ ยาแนวเข้าไปนี่สวยกว่านี้อีกนะฮะ FC ทุกท่าน
ยาแนวนี่ยิ่งสวย
เห็นไหม FC ตอนแรก FC มองว่ากลัวมันทึบ นะ ไม่ทึบนะฮะพี่น้อง
โน่นเห็นไหมเปิดประตูหลังบ้านไม้ระแนง
มาได้ไง
คืออ่ะอันนี้คือสมมุติว่ามันเท่ากับเกือบเสร็จแล้วล่ะ กลางวันก็ไม่ต้องเปิดไฟ ตอนแรก FC กลัวมันทึบไปหรือเปล่า
กลัวมันทึบ
สังเกตดูในห้องมันก็สว่างนะไม่ต้องเปิดไฟเลยนะ
สว่าง
ไปดู
ไปดูนะ
มันไม่ต้องเปิดไฟนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่สว่างมองเห็นในกล้องก็มองเห็น
โอ้ตอนนี้ติดแล้วนะฮะเรียบร้อยเนาะ
นะ FC เพราะฉะนั้นไม่ทึบไม่ทึบ นะสว่างอยู่
นะ
อันนี้ก็ มีเงินมีอะไรก็หาซื้อผ้าม่านมาใส่
ใช่
หาซื้อผ้าม่านเก็บตังค์เก็บอะไรก็ซื้อผ้าม่านตกแต่งไปทีละนิด ไม่ใช่ว่าเราทำให้เท่านี้แล้วคือ
เราจะไม่มาดูนะ
ที่เหลือน้องเค้กเก็บทำงานจาก YouTube ได้เงินน้องเค้กก็ไปติดโน่นติดนี่เพิ่ม
ใช่ก็ สามารถ ติดไฟติดอะไรก็ได้
อยากจะติดหลอดไฟเพิ่มอีกก็ได้แต่ว่าตอนนี้เรามีหลอดไฟให้ห้องละหลอดแล้วก็ตรงนี้หนึ่งหลอดแล้วก็ข้างหน้าหนึ่งหลอด เท่านั้น
แล้ว หลังจากที่พวกเรา ทำบ้านเสร็จมอบเป็นที่เรียบร้อย เราไม่ ปล่อยทิ้ง
ใช่
นานๆเราจะมาเจาะ
เราจะมาซ้อมเบิง
มาซ่อมเบิง ว่าเป็นยังไงบ้าง มีกระเบื้องต้องกวาดทุกวัน
กวา
ถูทุกวัน
ดบ้าน
ตื่นเช้ามากวาดบ้าน
ทำคลิปก็ได้น้องเค้ก
ใช่
น้องเค้กเนี่ยสมมุติว่าปุ๊กพี่ๆไปเนาะป้าๆลุงๆไป สิ่งที่น้องเค้กจะต้องทำคลิปคือทำคลิปการใช้ชีวิตทั่วไป
ใช่
ทำอะไรเกี่ยวกับบ้านหลังใหม่พวกเราอยากเห็นหลังจากที่ได้บ้าน ได้บ้านเสร็จไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะต้องทำความสะอาดโชว์ให้
ใช่
FC เห็นไปเลย ว่าเราได้มาแล้วเรารักษาอย่างดี อะไรตรงนิดๆหน่อยๆใช
มันไม่ได้มาแบบง่ายๆนะ
่ เพราะฉะนั้นก็ทำความสะอาดเช็ดถูทำคลิป ทำคลิปเลย
ไม่ใช่ว่าพวกเรามาเยี่ยมนะ กางเกงในอยู่กลางบ้านไม่เอานะแบบนั้นนะ
เดี๋ยวจะสุ่มมาเดี๋ยวจะสุ่มมาเราจะไม่บอก
ส่งมาไม่บอกนะไม่บอกว่าเราจะมาวันไหน
ทุกหลังที่เราไปทำ
ใช่
เราจะแอบสุ่มไปหา
ถูกต้อง
นี่อีก6หลังถ้าเราทำเสร็จทุกหลังเราก็จะสุ่มแอบไปหา
ถูกต้อง เอาโม่ทำความสะอาดยังล้างหรือยัง โอ้ พรุ่งนี้ก็เอา
โอเค เอา ก็สรุปงานวันนี้เราก็ได้งานเยอะเนาะช่างพง
ถูกต้อง
โอ้ ไม่น่าเชื่อว่าการยิงไม้ระแนงหรือว่าการทำแบบนี้มันเร็วเนาะ
มันเร็ว
มันเร็ว มันไม่เหมือนฉาบ ไม่เหมือนอะไรเนาะ
ใช่
ฉาบนี่กว่าจะได้แผงหนึ่ง โอ้ย เหนื่อยมากเลย
ดูนะ FC แสงสว่างจะส่องมาจากด้านหลังนะฮะ มัน
ไม่ต้องเปิดไฟ
สวยนะฮะ ไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ครับผม
นี่ โอ้ น้องน้ำตาลก็มา เป็นไงลูก บ้านสวยไหม เออ
ก็ได้เวลากลับบ้านนะครับผม
ปากมันโดนอะไรนะ
นี่ก็มาดูกันต่อเนาะ อย่าเพิ่งเข้าเด้อเค้กเด้อ
น้องน้ำตาลอย่าเพิ่งเข้าไปเหยียบบ้านนะ มันยังไม่แห้งนะ
อย่าเพิ่งเข้าไปเหยียบนะ เพราะว่ามันยังไม่แห้ง
โอเค ไป เราจะเดินทางกลับ
นะ
ก็สรุปเนื้องานวันนี้ ดูรอบๆ ก่อน ดูรอบๆ สักนิดหนึ่งก่อน นี่นะ FC รอบๆ ก็ นี่นะ สวยงามนะท่านผู้ชม เสร็จหมดแล้วเนาะ ด้านข้างก็เสร็จหมดแล้วนะ ไม้ระนงไม้ระแนงตีหมดแล้ว เหลือข้างใน พรุ่งนี้เข้าไปยิงข้างในนี้ ยิงตรงนี้ก็เรียบร้อยปิดงานนะ FC ของช่างพงก็พรุ่งนี้ก็ตรงนี้ก็ปิดงานก็ออกมาทำมุกหน้าด้วยกันนะ เชื่อมกันคนละมุมนะ โอเค
นะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้
โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ